สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับนิค่ะกับรายการ PC พบเพื่อนนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาพบกับครอบครัว HATO นะคะ ที่ดูแลสัตว์เลี้ยงครบวงจรมากๆค่ะ แต่วันนี้นินะคะไม่ได้มาแค่คนเดียวค่ะ วันนี้พบกับแขกรับเชิญที่หล่อมากๆนะคะ ที่เขาบอกว่าจะต้องเจอให้ได้นะคะค่ะขอเชิญหมอเหน่งค่ะ
ครับ สวัสดีครับหมอเหน่งสราญรามเสริฐกุลครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องถามนิดนึงค่ะหมอเหน่งว่าเนี่ยเมื่อกี้เดินมาบรรยากาศของ
ครับ
HATO Home เนี่ยเหมือนบ้านเลย
ใช่
และอยากรู้ว่าแรงบันดาลใจของ HATO Home เนี่ยค่ะ คืออะไรคะหมอ
ฮาโตโฮมนะครับก็เป็นสาขาที่ สี่ ของเรา เรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันแบบดูอัปเกรดขึ้นครบวงจรมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะปกติเราจะไปอยู่ในพวก
อืม ค่ะ
community ต่างๆหรือห้างสรรพสินค้าที่แบบเป็น
อืม
pet friendly อะไรเงี้ยครับพอเป็น HATO Home เนี่ยเราก็อยากได้พื้นที่เพิ่มขึ้น น้องๆ มี activity มากขึ้น มีสนามหญ้า มี facility ต่างๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นมีสระว่ายน้ำด้วยที่นี่ก็จะมีโรงแรมด้วย แล้วก็มีแบบผ่าตัด surgery ด้วยอะไรเงี้ยก็คือให้มันครบวงจรมากขึ้นอะไรเงี้ยครับคนในเมืองอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีพื้นที่ที่แบบให้น้องหมาเขาวิ่งเล่นอะไรเงี้ยแบบบางทีเลี้ยงในคอนโดบ้างเลี้ยงในบ้านที่แบบ
อื ม
compact หน่อยจะดีไหมถ้าแบบมีสนามให้น้องวิ่งเล่นเหมือน feel แบบพาน้องๆมาวิ่งเล่นที่สวนหน้าบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยืเกิดเป็น
อ ม
HATO Home ขึ้นมา
อย่าง HATO Home เนี่ยค่ะ มีพนักงานกี่คนได้คะ
ก็จะมีน้อง reception หนึ่งคนนะครับแล้วก็มีคุณหมอวันละหนึ่งคน
ค่ะ
บางวันก็สองคนถ้าแบบมีผ่าตัดหรือมีอะไรมีคุณหมอเฉพาะทางมาลงก็จะมีเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
แล้วก็มีน้องๆพนักงานอาบน้ำประมาณ สามถึงสี่ คนแล้วแต่วัน พี่แม่บ้านคนนึงแล้วก็มีพี่เทรนเนอร์ว่ายน้ำคนหนึ่งแล้วก็พาวิ่งเป็นเทรนเนอร์ที่เนี่ยมี
ค่ะ
space ค่อนข้างเยอะก็จะมีจัดอีเวนต์บ้างอีเวนต์ painting with dog with cat มีกิจกรรมที่แบบให้เจ้าของมาทำร่วมกับน้องหมาแล้วก็แบบแต่งหน้าเค้กกันมาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ จริงๆ อีเวนต์สำหรับแบบน้องหมาน้องแมวกับเจ้าของอ่ะจะไม่ค่อยเห็นเนาะจากที่ไหนอันนี้หมอได้ไอเดียมาจากไหนคะ
ใช่ ใช่ ผมอะไปทำกิจกรรมกันเนาะแบบบางทีก็ไป
ค่ะ
painting ไปปักผ้าไปปั้นดินปั้นอะไรเงี้ยเออแล้วผมก็เลยแบบจะสร้างแบบ
อืม
art piece ขึ้นมาสักอันนึงที่แบบเราเป็นเจ้าของร่วมกันกับน้องหมา
อืม ค่ะ
มันก็เหมาะกับฮาโตะดี
อืม
มีชิ้นหนึ่งว่าเป็นความทรงจำไว้ว่าแบบว่าเออชิ้นนี้ฉันเคยมาทำกับลูกฉันนะอะไรเงี้ย
อ๋อ ดูแลน้องหมาน้องแมวรวมถึงจิตใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ใช่อันนี้อันนี้เรื่องหลักเลยแหละจริงๆดูแลควบคู่กันไปเลย
โอ
สมมติว่าลูกเขาป่วยบ่อยๆหรือแบบ
ค่ะ
ไม่ happy อะไรเงี้ยพ่อแม่เขาว่าไม่
อือฮึ
happy ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เราจะมีการจัดสรรการเข้าออกของพนักงานยังไงบ้าง
พนักงานก็จะทำงานกะปกติเข้าสิบโมงออกประมาณทุ่มหนึ่งแต่ละสาขาเขาก็จะ
อืม ค่ะ
manage เวลากัน
วันนี้เนี่ยมอร์นิ่งเนี่ยจะพาเราเนี่ยนะคะไปชมแต่ละจุดนะคะของ HATO Home กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามกันไปเลยค่ะ
ครับไปเลย
โอเคค่ะ จุดแรกค่ะหมอ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกับโถงต้อนรับเนาะ
ค่ะ
reception อะไรเงี้ยก็ตรงนี้ก็จะมี pet shop ด้วยมีนี่อันนั้นแนะนำตัว
สวัสดีครับ ชื่อน้องปายนะครับผมเป็น reception ที่ HATO Home ครับ
แหม
ครับ
เรียบร้อยขึ้นมาเชียว
เรียบร้อยขึ้นมาเชียวนะคะ พี่ปายตอนนี้ทำเกี่ยวกับส่วนไหนอยู่คะ
ก็ทำทั้งในส่วนของ grooming pet hotel แล้วก็งานต้อนรับครับผม
อันนี้คือฝังตัวอยู่ที่นี่เลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับผมผมนอนพักอยู่ที่นี่
อ๋อ
ด้วยครับคอยดูแลน้องหมาที่มาฝากเลี้ยงโรงแรมครับ
เพราะฉะนั้นนะคะที่นี่ก็จะมีพี่เลี้ยงชื่อพี่ปายดูแลอยู่นะคะ
ใช่ คือ น้องหมาติดหลายคนแล้ว ก็คือไม่ยอมกลับบ้าน
อ๋อ อ๋อ <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่ปายไปค่ะอันนี้จะเป็นจุดอะไรคะหลังจากถัดมาจากตรงนี้
ครับครับ เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโซน pet shop เล็กๆ เราก็จะ
ค่ะ
select ของมาที่เหมาะกับน้องๆ น้องหมาอะไรที่มีอาหารรักษาโรคด้วย แล้วก็มีแบบพวกอาหารพรีเมียมหน่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีพวก
ค่ะ
accessory ต่างๆ ที่แบบบางทีก็จะเป็นแบรนด์ของ partner เรา
อ๋ออันนี้เห็นเห็น
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของฮาโตะเองแบรนด์ที่เรา
แบรนด์ของเรา
develop ขึ้นมาเองจากแบบประสบการณ์ของฮาโตะถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะแบบสปาเนี่ยยกจากฮาโตะไปไว้ที่บ้านทำที่บ้านเองได้อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ สมมติว่าน้องหมาน้องแมวเข้ามาปุ๊บเราจะไปจุดไหนก่อนคะหลังจากที่เรามาจุดแรกที่เจอเจ้าหน้าที่หรือพี่ปายของเราเนี่ย
เบื้องต้นนะครับก็จะมาลงทะเบียนครับน้อง reception ก็จะถามว่าแบบน้องมีปัญหาตรงไหนมีแพ้อะไรไหมมี
ค่ะ
detail ยังไงบ้างของของน้องตัวนี้ครับก่อนจะส่งให้คุณหมอทุกเคสที่ผ่านเข้ามาฮาโตะไม่ว่าจะเป็นแบบมาวิ่งสนามหรือมาว่ายน้ำหรือมาทำอะไรก็ตามที่นี่ต้องผ่านให้คุณหมอตรวจสุขภาพก่อน
ค่ะ อ่าเราไปดูห้องคุณหมอกันนะคะ
ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นสัตวแพทย์ประจำอยู่ที่ฮาโตะสาขาโฮมค่ะ หน้าที่เบื้องต้นก็จะตรวจสุขภาพน้องหมาก่อนอาบน้ำอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องหูช่องปากแล้วก็โครงร่างทั่วไปค่ะแล้วก็จะแจ้งเจ้าของว่ามีปัญหาอะไรบ้าง
ครับ
ทีนี้ก็สามารถตรวจเบื้องต้นได้ค่ะ มีกล้องจุลทรรศน์แล้วก็ตรวจผิวหนังตรวจที่หูได้
อันนี้คือเราจะต้องพามาพบกับคุณหมอก่อนนะคะโอ้ใจเย็นค่ะ
ใช่ใช่คือที่เนี้ยด้วยความที่มันเป็น wellness เนาะน้องหมาทุกตัวที่เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องพยายามจะหาปัญหาให้ได้เจอก่อนก็คือเวลาน้องหมาเขามาอาบน้ำมาอะไรเงี้ยเจ้าของอาจจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยน้องหมาเขามีอาการป่วยอะไรเล็กๆน้อยๆหรือเปล่าเราก็เลยเอา part ของคุณหมอเนี่ยเข้ามาไว้ใน service
ที่นี่ก็มีทำหมันด้วยเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเจ้าของอยากจะพาน้องๆมาทำหมัน
ค่ะ
เราก็จะตรวจสุขภาพเบื้องต้นก่อน มีการเจาะเลือดเพื่อเช็คค่าตับค่าไตเบื้องต้น
เหมือนเป็น private clinic นิดนึงอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วก็มีโรงพยาบาลด้วยเคสมันหนักมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถ
อืม
refer ไปที่โรงพยาบาลของเราได้ก็นี่ตามชื่อขายของเลย
อ๋อ ฮาโตะ Animal Hospital นะคะ
Animal Hospital เลี้ยงผมตั้งแต่ถ้าใกล้ๆที่นี่ก็จะมีสาขาพัฒนาการใกล้เปิดแล้วก็มีสาขารังสิตมีสาขาชัยพฤกษ์เป็นโรงพยาบาลสามอัน
ว้าว
ครับ
นะคะไม่ธรรมดาโอเคค่ะต้องล่ำลากันก่อนนะคะในห้องหมอใจเย็นๆโอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ไปดูจุดต่อไปกันเลยค่ะ
ครับเป็นโซน grooming ครับก็ตอนนี้ได้ยินเสียงอยู่น่าจะมีน้องๆอยู่
ค่ะ อ่าโอเค
ใช่มาเข้าไปเลยสวัสดีครับอ่ะพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่าอันนี้จะเป็นโซนอาบน้ำตัดขน
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้จะมีพี่ๆที่ดูแลอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองท่านใช่ไหมคะ
แล้วแต่วันด้วยส่วนใหญ่ก็จะมีประจำแบบสองคนเป็นหลักถ้าวันไหนที่แบบเคสเยอะมากๆอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็จะมีแบบน้องมาเสริมเป็นพาร์ทไทม์อะไรอย่างงี้เข้ามาปุ๊บเจอคุณหมอตรวจสุขภาพก่อนคุยซักประวัติวัดไข้วัดอุณหภูมิให้เรียบร้อยเลยครับดูว่าพร้อมกับการที่จะมาเข้า
อ๋อ ค่ะ
grooming หรือเปล่าหมอก็จะมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องอ่ะมีปัญหาตรงนี้นะมีสมมติว่าสะโพกหลุดอ่ะพี่ grooming เขาจะได้ระวังแล้วว่าแบบโอเคเราต้องระวังตรงขาเขานิดนึงอ่ะอาจจะต้องอยู่ใน
อ๋อ
position ที่ไม่รบกวนขาเขามากมีหลายขั้นตอนนิดนึงเอางี้ดีกว่าของฮาโตะใช่
อื ม ก็คือยังไงก็ต้องพบคุณหมอนะคะ ก่อนที่จะมาอาบน้ำตัดขนเนาะเพื่อจะได้ระมัดระวัง
ใช่
ช่างนกค่ะ ดูแลในส่วนที่อาบน้ำตัดขน ตัดแต่งขนน้องด้วยค่ะ
กรณีที่แบบไม่ยอมอาบน้ำฉันจะกัดเธออย่างเงี้ยพี่นุชทำยังไง
เราต้องค่อยๆปลอบเขาค่ะ ค่อยๆทำ โอเคนะ เดี๋ยวพี่จะอาบน้ำน้องนะ ค่อยๆทำไปเลยค่ะ ต้องให้เวลาเขาเยอะๆเลย ถ้าอาบน้ำก็หนึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าตัดขนด้วยก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง แล้วแต่นิสัยน้องค่ะ
แสดงว่าเราจะต้องค่อยๆกล่อมน้องก่อนแล้วถ้าเจอเคสดุมากอย่างเงี้ยเราต้องใส่กรงหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะพี่นุช
ส่วนมากจะขออนุญาตผู้ปกครองก่อนค่ะ ขออนุญาตใส่ปากเป็ดนะคะ ขออนุญาตใส่คอล่านะคะ
ครับ เขาไม่ไม่ชอบจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ขออนุญาต reject case save พนักงานด้วยแล้วก็ save น้องด้วยใช่
save น้องด้วยนะคะ มาดูบรรยากาศข้างนอกบ้านว่า ตัวข้างนอกบ้านมีจุดให้น้องๆได้เล่นอะไรบ้างนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ
ค่ะ
ก็จะมีพี่เทรนเนอร์เป็นคนพาว่ายอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีมีคลิปให้ดู
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าคือสมมุติว่าเนี่ยเรามีน้องหมาจะน้องหมามา
<laughs> ครับ
แล้วก็จองวันและเวลาไว้
ใช่
ซึ่งทางฮาโตะจะเตรียมพี่ที่คอยดูแลน้องอ่าและอย่างอันนี้ก็คือจะให้น้องมาวิ่งเล่น
มีพี่เทรนเนอร์คอยดูวิ่งอยู่ในสวนบ้านของเราแต่มีคนคอยเฝ้าดูแลว่าเอ้ยน้องเป็นยังไงบ้างนะน้องเริ่ม
อ่าฮะ อืม
ร้อนหรือยังหอบหรือยังอะไรเงี้ย
ค่ะก็บรรยากาศฮาโตะโฮมก็ถือว่าถ้าเราเลี้ยงน้องหมานะคะ น่าจะดีเนาะเหมือนกับจะดูแลทั้งสุขภาพของน้องหมา แล้วก็ดูแลสภาพจิตใจของน้องหมารวมถึงคุณพ่อคุณแม่อีกด้วย
ก็คือตามคอนเซปต์แหละครับ enhance quality of life ก็คือ
ค่ะ
ตามนี้เลยเราจะทำทุกอย่างให้น้องหมามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด
อืมอันนี้คือคอนเซปต์ของเรา
ครับก็ประมาณนั้น ใช่
เราจะมาถามคุณหมอเนาะช่วงสุดท้ายของเราเนาะว่าความฝันของฮาโตะที่คุณหมอวาดฝันไว้อะค่ะ คุณหมอมองว่าเป็นยังไงบ้าง
คือยกระดับการดูแลหรือว่าคุณภาพชีวิตของน้องหมาแบบทั้งประเทศไทยอ่ะให้มันยกขึ้นมาเพราะว่าทางสัตวแพทย์ก็ช่วยๆกัน
อืม
endorse ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะแบบเป็นครอบครัวของเราคนนึงหรือว่าเป็นลูกเราเป็นหลานเราหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเราต้องดูแลเขาหมดไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องแบบสุขภาพสภาพจิตใจเรื่องแบบความสุขเราจะพยายามให้น้องๆไม่ป่วยก็คือเราจะดูแลตั้งแต่ก่อนป่วยจากอาทิตย์ที่แล้วถึงอาทิตย์นี้อาการเขาเปลี่ยนเป็นนิดนึง
อืม ค่ะ ค่ะ อื
เราก็จะเริ่ม detect ได้แล้วว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นโรคอะไรบ้างแล้วเราก็พอเรารักษาก่อนอะอย่างที่ทุกคนรู้แหละว่าการป้องกันดีกว่าการรักษาเสมอ
ม ค่ะ อืม ว้าวนะคะก็อ่าต่อไปเราอาจจะได้เห็นภาพของฮาโตะนะคะที่จะคงคอนเซปต์ของ
ครับ
Quality of Life
ใช่ใช่ครับ
นะของ อาน้องหมารวมถึงน้องแมวแล้วก็สัตว์เลี้ยง
ใช่
อ่าฝากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ที่เริ่มเลี้ยงน้องนะคะ หรือว่ากำลังเลี้ยงน้องอยู่ว่าต้องดูแลน้องอะไรยังไงบ้าง
ครับ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนาะแล้วก็หรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงน้องหมาน้องแมวให้ทำความเข้าใจกับสัตว์ชนิดนั้นให้ดีก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงว่าสัตว์ชนิดนี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์เราไหมเราจะมีเวลาว่างให้เขาไหมสัตว์เลี้ยงอ่ะมีเราแค่อย่างเดียวเป็นที่พึ่งถ้ามีคำถามสงสัยหรือว่าอยากปรึกษาก่อนเลี้ยงอะไรก็ปรึกษาที่ฮาโตะได้
อ่า ค่ะ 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 อ๋อมาที่ฮาโตะโฮมได้นะคะแล้วก็ฮาโตะของเรานี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ใช่ สามารถติดตามได้ทางเพจ HATO เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ new member ก็อ่ะเป็นการทดลองมาใช้บริการก่อนก็แบบว่า
อืม
มีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าอย่างพนักงานในเครือล่ะคะ
มีลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็โชว์บัตรพนักงาน
อ๋อ
หรือว่าติดต่อน้องๆทางทีมงานก็ได้แบบว่าหรือว่าแบบใครอยู่ออฟฟิศอยู่แล้วก็เดินไปที่ออฟฟิศเลย
ค่ะโอ้
<laughs> ก็ไปบอกว่าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวอยากไปวันนี้นะอะไรเงี้ยก็ได้เลยครับ
นะคะ อืม โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณหมอหนิงมากๆเลยเนาะเพราะว่าคือจริงๆเราเป็นคนเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วแล้วก็คิดว่าทุกๆคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็คือเลี้ยงสัตว์แต่ที่สำคัญเนี่ยพอเวลาเราเลี้ยงเขาแล้วเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกว่า quality of life ของเขาก็คือสิ่งสำคัญเราเลี้ยงเขาเขาก็เหมือนลูกเราคนหนึ่ง
เลี้ยงเขาก็เลี้ยงให้ดีมีเวลาให้เขาก่อนจะเลี้ยงก็ตัดสินใจดีๆแล้วก็ถ้าเลี้ยงแล้วก็ขอให้รักเหมือนแบบครอบครัวจริงๆ
อืม เลี้ยงให้ดี ตัดสินใจใช่ค่ะ
เหมือนแบบลูกจริงๆ
เนี่ยวันนี้ก็อบอุ่นมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการ PC พบเพื่อนนะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะทำเป็นช่วงสุดท้ายของปีนี้นะคะแล้วก็ครั้งหน้านะคะเราจะปรับเปลี่ยนนะคะรายการใหม่ยังไงนะคะฝากเพื่อนๆติดตามรายการ PC พบเพื่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณหมอเหน่งนะคะแล้วก็ HATO Home ทุกคนค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ